ไหวแล้ว ปลาอะไร อืม โดนแล้วอยู่ด้วยเนี่ย อืม โอ้ย ไงมาสิมาสิ อืมโดนเลยไม้แรก อืม มันล้นคลองเข้ามาน้ำ ทำไมปลามันไซส์เล็กอะ ปลามันไซส์เล็กแน่นอนเลยครับมันตื้นอะ ถึงว่ามันกัดขายกัดขายอย่างเดียวเลย ยืนหันหน้าเข้าหาลมเลย ดูแล้วจะมีแต่ตัวเล็กครับ อืม อืมอันนี้ไซส์ใช้ได้ครับ ดีหน่อย กัดคายทั้งหลายตัวนะห้าหกตัวนะมั้งครับผม อ่าเสียงลมอาจจะแรงนะครับผมเพราะว่าลมมันแรงมากดูจากต้นไม้นี่นะ ผิวไหวเลย นี่ครับผมกัดเป็นเม่นยางแคะนะ โอ้โหสอยมานี่ไม่มีหลุดนะครับผม ติดสองก็คอเลยดูดิ ไซส์สวยอยู่นะครับอ้วนๆเลย นี่ครับหมาอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวตีกันต่อครับผมฝากเหยื่อด้วยครับเม่นยางแคะนะ ผมวัดมาประมาณสี่ห้าทีนะวัดว่าวมานะครับผมแล้วก็ตัดทิ้งไปเลย ตัดคลิปทิ้งไปเลยครับผมแล้วก็เดินมาตีตรงนี้ใหม่นะได้เรื่องนะครับผมมาแล้ว เดี๋ยวไปตีกันต่อครับผมเอาปลาเก็บก่อนฝากเหยื่อด้วยครับเม่นยางแคะ สุดยอด ดูตรงนี้เลยครับ ช่วงกลางวันก็อาจจะรถน้อยนะ ตอนตอนเย็นวันนั้นผมมาตีรถมันวิ่งเต็มเลยนะ อืมโดนเลยไม้แรกเต็มปากเลย <laughs> อืม เรียบร้อย อยากจะเดินลงไปจังเลยครับผมแต่ก็ไม่กล้าเดินลงไปนะไม่ไม่ใช่ไม่กล้ามันต้องอ้อมไกลไง นี่ครับกัดเป็นเม่นนะครับผม ตัวนี้ก็ปลาไซส์ปลาเค็มมันนะ <laughs> เม่นยางแคะสีน้ำตาลตีไปไม้เดียวเองครับผม อ่ะเดี๋ยวเก็บปลาแล้วมาตีต่อนะครับ เดินเข้าไปดูข้างในกันครับผม เมื่อกี้ผมยืนอยู่บนถนนนู่นนะนู้นน่ะ มีปลานะครับผมตรงนั้นน่ะ วันนี้ผมเดิน เดินมาทางหัวคนาข้างในนี้ได้ครับผมปกติมันมาไม่ได้ไงเพราะน้ำมันเยอะ วันนี้น้ำมันลงแล้วครับ ได้มาตัวแล้วก็กัดผิดไปตัวนะตรงมุมนู้นเลยมุมถนนนู้นนะ ตอนนี้วัดแบบถนัดถนัดเลยฮะ ขอแค่กัด สับให้กระจาย งัดให้กระเด็นกระดอน มามากัดเลยคราวนี้ วัดแบบไม่กลัวจะโดนอะไรแล้วอยู่ข้างบนไม่ได้ครับเผื่อว่าวัดว่าวแล้วมันโดนรถไง ปลาอะไรไม่รู้นะขยับเนี่ย ช่อนหรือปลานิลไม่รู้นะครับผม ปลานิลมันก็มีอ่ะ มีทั้งปลาช่อนทั้งปลานิลนะครับผม มันไม่ใช่ปลาช่อนหรือเปล่ามันถึงไม่กัด อาจจะไม่ใช่นะ มันไม่กัดนะครับ ปล่อยมันแล้วกัน ถ้าใช่ปลาช่อนก็โชคดีไปมันเพราะมันไม่กัดนะครับผม แต่ผมว่าน่าจะเป็นปลานิล แต่แถวนี้ปลาช่อนแน่นอน มากัดมาให้กระจายไปเฮ้ย ไม่โดน อุ้ย ไงมาสิมาสิ กัดมาให้กระจายไป เฮ้ย ไม่โดน โอ้ย มากัดมาให้กระจายไปเฮ้ย ไม่โดน โอ้ย ไงมาสิมาสิ เรียบร้อย นี่ไงนี่ไง เมื่อกี้ยืนอยู่ข้างบนนะครับ วัดไม่ถนัดครับผมลงมานี่ครับผมเรียบร้อยนะครับ สายสวยด้วยนะดูดิ อ้วนเลยอะ อ่ะนี่ครับผม <laughs> ลงมานะได้เรื่องเลยนะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันเดินได้แล้วปกติน้ำมันท่วมตรงนี้เดินไม่ได้นะครับผม วันนี้ก็เลยเดินลงมาซะเลยปกติยืนตีอยู่ข้างบนนะครับอันตรายครับผมยืนข้างบนนะเพราะว่าเราวัดว่าวแล้วถ้า เหยื่อมันกระเด็นไปข้างหลังก็โดนรถเลยนะซวยเลยนะตอนนี้ อ่ะอีกหนึ่งแต้มครับฝากเป็น ฝากเหยื่อด้วยครับผมเม่นยางแคะนับบอลนะครับผม สายงามเลยเดี๋ยวตีกันต่อตรงนี้นะครับผม สุดยอด เข้าไปก็ได้มาแค่ตัวเดียวเองครับผม ปลาไม่มีตัวเลยอะ ไม่ใช่ไม่มีตัวนะครับปลามีตัวหลายตัวแล้วครับผมแต่มันกัดขายผมไป ห้าหกตัว ตัวโครงเล็กๆได้มาตัวเดียวเอง ยืนตีพักนะครับผม กัดขายไป หลายตัวนะแต่ตัวไม่ใหญ่ เดี๋ยวไปหาที่อื่นดูครับผม ลองตีตรงนี้ดูดิ เหมือนปลามันผุดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ น้ำมันน้อยนะครับ อือ อยู่ด้วยเนี่ย อืม ตัวนิดนึง นี่ <laughs> ตัวเล็กนะครับผม กลับเป็นเม่นนะโหโดนลูกโดนขอบตานะลองแกะดูดิแต่ว่ามันไม่โดนลูกตานะครับ มันเข้าตรงขอบขอบอ่ะ ได้อยู่ครับผมเดี๋ยวปล่อยไปนะตัวนี้ไม่เอานะครับผม ไป อีกหนึ่งแต้ม <laughs> ฝากเหยื่อด้วยครับเม่นยางแคะน้ำบอลนะครับผม ผมว่ารถจอดที่กลางกลางแดดเลยนะแทนที่จะมาจอดในร่ม <laughs> เดี๋ยวตีกันต่อครับผม อุ้ยกบ นามีเนี่ย ตีไปตรงนะครับจะไปพลาดต้นกล้วยนะ พลาดต้นกล้วยกระเด็นมาในถนนเลยเหยื่อ อุ้ย ปลาวิ่งอะ ปลาวิ่งหลบหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อืมกัดกัดกัด กัดตัวนึงตัวเล็ก กัดแล้ว ตัวเล็กอีก อุ๊ยอุ๊ยขาบไหม ขาบยัง เฮ้ยคายอ่ะ โอ้หลายตัวเนี่ย กัดคายหมดเลย อืม โดนแล้วกัดอยู่หลังกอต้นหญ้านะครับ ใสสวยเลย <laughs> อย่างอ้วน อย่างอ้วนอย่างอ้วน นี่ครับ นี่ครับ กัดเป็นเม่นนะครับผม <laughs> หมายข้างทางแถวบ้านนะครับเนี่ยอ่ะนี่ครับหมายข้างทางแถวบ้าน เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้มนะครับผมกำลังจะไปหาดูชะโดนะครับ ไม่รู้จะเจอตัวป่ะแต่ว่าตีปลาช่อนก่อนเลยนี่ กัดเป็นเม่นนะครับสีส้มหรือสีน้ำตาลนะเหยื่อนบอลนะฝากด้วยครับผมเดี๋ยวตีกันต่อมีกัดหลายตัว แต่มันตัวเล็กนะกัดคายนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อครับ เดี๋ยวผมจะพามาตีชะโดนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เข้ามาโคตรนานเลยนะโอ้โห น้ำแห้งเลย ดูดิ น้ำอยู่นู่นเลย แล้วหมายก็รกมากครับตอนนี้ โอ้โห น้ำเหลือนิดเดียวเอง มีตัวไหมเนี่ย ไม่ได้มาตีนานนะครับตรงเนี้ย ดูแล้วถ้าถ้ามีก็ไม่น่าจะยากอะดูแล้ว มันจะกัดง่าย เต่าเต่าโผล่หัวมา หึ ปลาอะไรกัดอยู่ข้าง ช่อนหรือกระสง ก่อนหน้านี้ นานแล้วครับเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วมั้งผมมาตีไปที่นึงครับผม กัดโคตรดีแต่ว่ามันกัดไม่ไม่โดนเหยื่อ ลบคลิปทิ้งหมดแล้ว น้ำมันขึ้นไงช่วงนั้นก็เลยไม่ได้ตีเลย หน้าตูมยังไง ไม่มีจริงๆนะเนี่ยจะว่าไป ปลาช่อนหรือปลาอะไรมันกัดอยู่ กัดปั๊บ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 อยู่เนี่ย ไหวแล้ว ปลาอะไร ไหวแล้ว ปลาอะไร โอ้โหหลุดเลย ปลาอะไรไม่รู้นะครับผม รู้ว่าปลาชะโดพอกไอ้ชะโดแบบไซไซโลรู้ว่าปลาช่อนไซโลนะครับ ว้าย ที่อยู่ตั้งนาน กัดเบาๆนะครับกัดแล้วผมก็เลยปล่อยสายให้วิ่งนะ ผมว่าน่าจะเป็นปลาช่อนนะครับผมดูลักษณะแล้วอะมันไม่มีฟันมันแบบว่า ไม่ค่อย กัดเหยื่อแบบไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับไม่ไม่ค่อยมีรอยฟันนะ ปลายางทาโร่นะบอล ยืนได้ไหมเนี่ยโอ้ย ตกตก ตกรู ยืนแค่ตรงนี้ก็พอแล้วครับ ตีได้บ้างไม่รู้ ไปหากันนี่ปลาก็วิ่งหนีหมดแล้วนะ หากิ่งไม้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยปลาเบลอเลย โอ้โห หางขาดนะ ดูดิ หางขาดไปเลยยังไม่โดนเบ็ดหรอก นี่ผมก็วัดไม่ถนัดแล้วก็ ไม่คิดมันจะกัดด้วย โอ้ปากเบลอเลยครับตัวนี้นะครับผม เสียเหยื่อไปหนึ่ง ตีต่อนะครับ แดดมันร้อนเลยครับผมตอนนี้ แล้วมันมากัดโดนหางก็ดีอีกนะ เอาก็น่าจะเอามันยากครับตรงนี้นะดูแล้ว เพราะผมยืนนี่ไม่ได้มีความถนัดเลยครับ วัดออกข้างก็ไม่ได้นะครับต้องงัดขึ้นอย่างเดียวนะครับผม อ้าปากมาบุ้มเลย อาจจะกัดอีกนะเนี่ยไม่แน่นะ ปลาอะไรวะ ช่อนเนาะ ปลาช่อน ช่อนใหญ่เลยครับไปสักครึ่งโลได้มั้งเดี๋ยวขึ้นก่อน โอ้ อีกแล้วโดไม่ได้ได้ช่อนอีกแล้ว มันเป็นเงาล่มพอดีครับตรงที่ผมตีเข้าไปผมยัดเข้าไปตามซอกๆไง โอ้ย แดดเปรี้ยงเลยนะครับผมช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะ สุดยอดแดดนะครับผม เนี่ยครับ ปลาช่อนไซส์สัก ห้าหกขีดนะครับผมกัดเป็นปลายางทาโร่นะตัวนี้ไม่มีหลุดทะลุแก้มเลย เข้าแก้มเลยครับผม ชะโดนะมาในปากเบลอนะกัดกัดโดนหางอุ้ย ช่อนนี่กัดเต็มเต็มเลย โอ้โห สู้แดดแทบไม่ได้นะครับผมแต่ก็ ก็พอยืนตีได้แหละเพราะว่า เราไม่ได้หวดไกลมากไงหวดแบบธรรมดาครับก็ไม่เลยไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะครับผม ไปเดี๋ยวฝากเหยื่อนะบอลนะครับผมหนูเออ ปลายางทาโร่นะครับเดี๋ยวลองไปซ้ำอีกสักหน่อยครับไม่มีก็เดี๋ยวพอแล้วครับโอเคครับผม ลุยกันต่อ ผมเจอเต่านะครับผม นี่ มีเลขไหมเนี่ย มีอยู่นะเนี่ย ปลายคันเบ็ดเลยครับผมเนี่ย เหมือนจะเป็นหนึ่งสี่หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยปล่อยมันนะรู้ไม่รู้มันต้องการจะขึ้นหรือต้องการจะลงเนี่ย เอาไงดีอะหรือจะปล่อยมันเดินอยู่ตรงนี้ดี เหมือนจะขึ้นหรือเหมือนจะลงไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวมันมาลงตรงนี้แล้วกันตรงที่ผม ได้ปลาไปเนี่ย ไป ลงไปแล้ว ปุ๊บเรียบร้อยครับลงน้ำเรียบร้อย อืม เราจะปิดคลิปเลย ว่าจะพอแล้วครับผมเพราะว่า มันร้อนนะ ไป ไอ้จ้า ปึ๊บ อ่ะโอเคครับผม วันนี้ก็พอดีกว่านะครับผม แดดมันร้อนจัดนะครับช่วงนี้นะครับผม ก็ได้ปลามากี่ตัวเนี่ย สี่ห้าตัวห้าหกตัวประมาณนี้นะครับผม ก็ชะโดก็กัดไม่โดนนะก็โดนห่างนะครับผมเหยื่อที่ใช้ก็เป็นเนี่ยครับปลายางทาโร่นะครับผมแล้วก็ เม่นยางแคะนะครับผม เหยื่อที่ใช้นะครับผมก็ฝากด้วยครับผมอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะครับผมคัน วี แบท นะครับผม ฟิลาโน่นะครับผม เวทสิบยี่สิบนะครับลอกไดว่าอัลฟาครับผม สาย พี อี สามครับผมสายหน้าก็ใส่ห้าสิบปอนด์นะครับผม ไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม